ในช่วงอายุที่เกิน 40 มีวิธีการเลือกรับประทานอาหารอย่างไร ไปเช็คสุขภาพก็แล้วไม่เจออะไรนะครับ คุณหมอ check up บอกว่าแข็งแรงดีไม่มีโรคเลย เราจะใช้คำรวมๆเนี่ยว่าภาวะอ่อนเพลียเรื้อรังครับ สวัสดีครับ ผมหมออาร์ต นายแพทย์ชวภณ กิจหิรัญกุลนะครับ เป็นแพทย์ด้านเวชศาสตร์ป้องกัน แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพครับ วันนี้เองเนี่ยจะมาตอบคำถามสุขภาพในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์แล้วก็เรื่องของโภชนาการที่หลายๆ คนถามมาแล้วก็สงสัยกันเยอะครับ เรามาเริ่มคำถามกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มที่คำถามแรกกันก่อนนะครับคำถามแรกเนี่ยเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยแล้วก็ถามกันมาเยอะเลยครับว่าในช่วงอายุที่เกิน 40 นะครับ 40 plus เนี่ยมีวิธีการเลือกรับประทานอาหารอย่างไร แล้วก็จะสังเกตได้อย่างไรว่าตัวเองขาดสารอาหาร จะขอตอบในเรื่องของสารอาหารก่อนต้องยอมรับว่าปัจจุบันปัญหาเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกันเยอะนะครับโดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้น จะว่าไปอายุ 40 บวกเนี่ยก็คือช่วงอายุที่เรียกว่าเริ่มมีปัญหาสุขภาพตามมาได้แล้วแหละนะครับอาหารก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งของปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องนะครับ อันแรกเลยอยากจะตอบคำถามทุกคนนะครับว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าเราขาดสารอาหารหรือไม่ขาดสารอาหาร เอาเป็นภาพรวมก่อนอื่นเลยว่าเราอาจจะต้องไปมองวิถีชีวิตของเราเองนะครับว่าเราใช้ชีวิตยังไงนะครับอาหารที่รับประทานเนี่ยโภชนาการดีเพียงพอหรือยังนะครับนั่นข้อแรกใน part ที่ 2 อาจจะต้องไปดูเรื่องของกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นออกกำลังกายไหมนะครับมีการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไหมนะครับการพักผ่อนเป็นยังไงนอนน้อยหรือเปล่าหรือมีปัญหาเรื่องของโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าอันนี้คือคำถามกลุ่มแรกๆที่เราจะต้องถามตัวเองเพราะความต้องการสารอาหารของแต่ละคนนะครับมันจะแตกต่างกันไปตามปัญหาสุขภาพ ยกตัวอย่างถ้าเกิดอายุเกิน 40 แล้วมีปัญหาโรคเบาหวานแล้วเนี่ยอาหารเองเนี่ยจะต้องรับประทานแบบไหนมันก็ควรจะเป็นอาหารที่ดีต่อเรื่องของน้ำตาลนะฮะเอาง่ายๆอย่างนั้นแต่โอเคขอตอบคำถามเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับว่าในวัยที่เริ่มอายุเกิน 40 หรือจริงๆผมอาจจะชอบ ดูที่ประมาณสักอายุ 35 ครับมันเริ่มเกิดความเสื่อมของร่างกายแล้วจุดนี้เองเนี่ยจะต้องโฟกัสไปที่อาหารที่มันช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองอาหารที่ดีก็มักจะต้องมาเป็นอาหารพื้นฐานที่ไม่ค่อยมีสารเคมีสารพิษต่างๆผมมักจะใช้คำรวมๆว่าเป็น whole food นะฮะ whole food แปลว่าอะไรแปลว่าอาหารที่มันแปรรูปน้อยปัจจุบันเนี่ยในบ้านเราอาหารแปรรูปเยอะมากเลยใช่ไหมครับเข้าไปร้านสะดวกซื้อเราจะเจออาหารกล่องอาหารกระป๋องเยอะแยะมากมายเลยนั้น concept แรกๆเลยก็คือ พยายามรับประทานอาหารที่เป็นกลุ่ม whole food อาหารในฝั่งบ้านเรานี่แหละครับปรุงสุกใหม่ๆเป็นอาหารสดนะฮะไม่ใช่อาหารที่แช่ค้างคืนอันนี้เป็นภาพรวมที่เราควรจะทำตั้งแต่แรก จุดที่2คืออาหารที่มันช่วยชะลอความเสื่อม ตามอายุเนี่ยมักจะเป็นอาหารกลุ่มที่เป็นพืชเป็นผัก เดี๋ยวนี้จะมีอีกคำหนึ่งเขาใช้คำว่า plant based diet นะฮะคืออาหารที่มาจากพืชนะก็มีข้อมูลงานวิจัยเยอะแยะเลยครับบอกว่า plant based diet เนี่ยมันช่วยลดการอักเสบของร่างกายแล้วก็แน่นอนระยะยาวมันก็จะช่วยฟื้นฟูร่างกายให้ความเสื่อมมันเกิดขึ้นช้าลงนะครับพวกนี้มันมีคุณสมบัติยังไงครับเวลาเรารับประทานผักเยอะๆมันจะมีหลายสีนะครับมีสีแดงสีม่วงสีเขียวนะฮะที่เรากินกันบ่อยๆสีขาวก็มีสีเหลืองก็มีนะฮะ ผักที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนรับประทานให้มากขึ้นก็คือผักสีม่วงสีดำนะครับเพราะว่าถ้าเราไปสังเกตบ้านเราเราไม่ค่อยรับประทานผักสีนี้กันเท่าไหร่ซึ่งในคนที่อายุมากขึ้นนะครับผักสีเนี้ยมันจะช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายได้อย่างเช่นพวกกลุ่มอะไรครับ กลุ่มเบอร์รี่นะฮะพวกผลไม้ที่เป็นเบอร์รี่สีดำๆนะฮะสตรอเบอรี่เองเนี่ยก็พบว่ามีสารบางอย่างนะครับสารชื่อว่า quercetin นะครับ quercetin เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยป้องกันความเสื่อมในระดับเซลล์ได้ส่วนอย่างอื่นเนี่ยที่เป็นภาพรวมที่สำคัญนอกจากจะรับประทานผักให้มากขึ้นแล้วก็ต้องลดสิ่งที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายนะครับคือพวกสารพิษสารเคมีจากอาหารนั้นการเลือกแหล่งของอาหารที่ดีก็มีส่วนช่วยมากนะครับผักแน่นอนว่าอาจจะต้องเลือกที่เป็นผักออร์แกนิกหรือปัจจุบันถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ต้องล้างกันเยอะๆนะครับล้างให้ได้มากที่สุดด้วยเทคนิคอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำครับอายุมากขึ้นอาหารที่ควรจะเลี่ยงอันดับแรกๆเลยก็คืออาหารที่น้ำตาลเยอะนะครับอย่างเช่นพวกแป้งขนมปังนะฮะหรือว่ากลุ่มพวกเครื่องดื่มหวานๆทั้งหลายแล้วก็หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดครับว่า ถ้าเกิดดื่มน้ำผลไม้เยอะๆน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยจะได้วิตามินได้สารอาหารจากตัวผลไม้เหล่านี้แต่จริงๆน้ำตาลมันเยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังไว้ด้วยควรจะรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะพอควร คำถามที่2นะครับน่าสนใจมากคำถามนี้เนี่ย เขาถามว่านะครับเคยได้ยินมาว่าหากนอนไม่หลับให้ออกกำลังกายก่อนนอน เพราะว่าจะช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วก็ยังช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นอันนี้จริงหรือไม่ คิดว่าอันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนเหมือนกันนะฮะบางคนเนี่ยออกกำลังกายแล้วทำให้นอนหลับได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือนอนหลับได้เพราะความ เรียกว่าเมื่อยล้าของร่างกายนะครับแต่ต้องบอกงี้ว่าโดยหลักการพื้นฐานเนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำครับให้ออกกำลังกายหนักๆก่อนนอนเพราะว่า มันจะไปรบกวนทำให้เหมือนกับระบบการนอนเนี่ยมันนอนจากความเพลียมากกว่าที่จะนอนจากระบบร่างกายที่ดีนะฮะแล้วจริงๆส่วนใหญ่หลายๆครั้งเนี่ยก็เจอเหมือนกันครับว่าพอไปออกกำลังกายแล้วเนี่ยมากเกินไปก็ทำให้รบกวนการนอนหนักกว่าเดิมอีกเพราะอะไรครับส่วนหนึ่งเวลาเราออกกำลังกายร่างกายเราใช้น้ำตาลไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดึงแคลอรี่ดึงอะไรต่างๆของร่างกายไปแล้วถ้าเราไม่แบบรับประทานอะไรนิดหน่อยให้เพียงพอเนี่ยมันจะเกิดภาวะคล้ายๆกับเหมือนน้ำตาลต่ำตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ทำให้เราตื่นกลางดึกได้หรืออีกกรณีหนึ่งเวลาเราออกกำลังกายมันเกิดความเครียดใช่ไหมครับร่างกายก็จะสร้างฮอร์โมนนะครับอย่างเป็นฮอร์โมนความเครียดต่างๆเนี่ยถ้าเราไปออกกำลังกายใกล้ช่วงนอนหลับมากเกินไปฮอร์โมนความเครียดมันยังไม่ลดลงก็จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับไม่ค่อยดีไม่รวมปัญหาอื่นอย่างเช่นเวลาเราออกกำลังกายแล้วมันเกิดอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับมีอาการปวดนู่นปวดนี่มันก็จะทำให้เกิดภาวะตื่นกลางดึกได้อาจจะมีคำแนะนำที่พอใช้ได้นะครับว่าถ้าจะออกกำลังกายเพื่อให้ช่วยในการนอนเนี่ยควรจะออกกำลังกายก่อนนอนเนี่ยเกินกว่า3ชั่วโมงขึ้นไป อย่างเช่นถ้าเรานอน4ทุ่มเหมือนที่แนะนำกันนะครับก็ควรจะออกกำลังกายไม่เกิน1ทุ่มแล้วก็ประเภทของการออกกำลังกายก็ไม่ควรจะหนักเกินไปด้วยครับนะไม่ควรออกหนักๆเลย แต่มีข้อมูลงานวิจัยนะครับพบว่าวิธีที่จะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นเนี่ยการออกกำลังกายตอนเช้ากลับเป็นตัวที่ช่วยได้มากกว่าเพราะนั้นถ้าพวกเรามีเวลาที่จะไปปรับเป็นการออกกำลังกายช่วงเช้าในระยะยาวน่าจะดีกว่าในเรื่องของการนอนครับแล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายคือถ้าเกิดปรับเรื่องของออกกำลังกายแล้วเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วเนี่ยการนอนไม่ดีขึ้นก็ควรจะมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนครับจะเป็นตัวที่ช่วยเราได้มากที่สุดตรงนี้ คำถามที่3นะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากถามว่าช่วงนี้มีอาการไม่สดชื่นอ่อนเพลียง่ายน้ำหนักตัวเพิ่มนอนไม่หลับประสิทธิภาพการทำงานลดลงอาการแบบนี้ควรเข้ามาพบแพทย์หรือไม่ แน่นอนครับเท่าที่ฟังดูอาการเหล่านี้เป็นอาการที่ไม่ค่อยจำเพาะเจาะจงเนาะหลายๆคนอาจจะมีอาการบางอย่างในอาการเหล่านี้นะครับเป็นๆหายๆบ้างแต่มีบางคนนะครับหมอเข้าใจครับมีอาการเหล่านี้ทั้งหมดเลยแล้วไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรเราจะใช้คำรวมๆเนี่ยว่าภาวะอ่อนเพลียเรื้อรังครับภาวะนี้เนี่ยขั้นแรกเลยนะครับก็แนะนำว่าควรจะมาตรวจร่างกายแหละนะครับตรวจเช็คสุขภาพหากใครเริ่มอายุมากขึ้นหรือไม่เคยตรวจเช็คสุขภาพมาก่อนอย่างน้อยก็ต้องมาเช็คปัญหาสำคัญสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของอ่อนเพลียได้นะครับอย่างตัวอย่างง่ายๆคือเรื่องของน้ำตาลภาวะอ่อนเพลียแบบนี้เนี่ยเกิดจากโรคเบาหวานก็ได้ภาวะเหล่านี้เกิดจากโรคอื่นได้ไหมเรื่องของคอเลสเตอรอลสูงเกินไปก็เกิดได้นะครับเกิดจากภาวะเรื่องของฮอร์โมนผิดปกติก็เกิดได้หรือภาวะติดเชื้อแฝงนะครับเล็กๆน้อยๆก็เกิดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดหาคำตอบไม่ได้พักผ่อนแล้วมันไม่หายเองเนี่ยแนะนำให้มาตรวจเช็คสุขภาพพื้นฐานแต่ปัญหาเนี้ยหมอเจอบ่อยเหมือนกันครับก็เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับคนไข้เหมือนกันว่าไปเช็คสุขภาพก็แล้วไม่เจออะไรนะครับคุณหมอ check up บอกว่าแข็งแรงดีไม่มีโรคเลยแบบนี้คิดว่าเราจะไปทำอะไรต่อครับต้องบอกอย่างนี้ครับ ว่าไอ้ภาวะอ่อนเพลียเรื้อรังเนี่ยหลายๆ ครั้งเนี่ยมันจะไปจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่โรคนะฮะเป็นภาวะ ที่เรียกว่าเหมือนกับอ่อนเพลียเฉยๆความฟิต energy ไม่เต็มร้อยแต่ก็ไม่ใช่โรคนะครับแบบนี้เองเนี่ย หมอมองว่ามันอาจจะต้องมาใช้หลักการพื้นฐานของการดูแลสุขภาพในเชิงป้องกันมาช่วยครับอาจจะไปยืมหลักการของการรักษาโดยใช้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในแง่มุมต่างๆฮะเขาพบว่าปัญหาเรื่องอ่อนเพลียเรื้อรังเนี่ยบางทีปัญหาแรกๆมันเกิดจากสารอาหารที่ไม่ดีนะครับคืออาจจะรับประทานอาหารไม่เหมาะสมกับร่างกายก็อาจจะต้องมาประเมินครับว่าอาหารแบบไหนที่เราจะต้องปรับการรับประทานหรือในบางคนที่รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องเสริมสารอาหารเสริมเนี่ยก็อาจจะใช้ตัวนี้ช่วยได้ เรื่องของการพักผ่อนนะครับสำคัญเหมือนกันปัจจุบันเราอยู่กับความเครียดเยอะนะฮะการงานต่างๆเครียดเนี่ยบางทีร่างกายมันใช้พลังงานไปเยอะมากแล้วเราพักผ่อนไม่พอครับสุดท้ายก็อ่อนเพลียโดยที่ไม่ได้เป็นโรคนะครับแต่เป็นการอ่อนเพลียเพราะว่ามันภาษาง่ายๆคือชาร์จแบตไม่พอนะฮะก็ต้องมาปรับตรงนี้หรือว่าอาจจะปรับด้วยเรื่องของการออกกำลังกายนะครับปรับด้วยเรื่องของการทำสมาธิทำเรื่องของเรียกว่าเหมือนเป็น mindfulness นะครับ mindfulness คือหลักการในเรื่องของการปรับ mindset อะไรต่างๆอย่างเช่นการทำสมาธิการเล่นโยคะอะไรต่างๆเพื่อช่วยให้ร่างกายเนี่ย relax มากขึ้นแล้วก็ลดความเครียดของร่างกายได้ อาจจะเริ่มต้นด้วยตรงนั้นนะครับถ้าใครลองไปเช็คมาหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเราหาคำตอบไม่ได้ว่าเป็นอะไรจริงๆเนี่ยแนะนำให้มาปรึกษาแพทย์ที่ดูแลเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงครับอันนี้เป็นคำถามจากคุณผู้ชายนะครับว่าผู้ชายที่อายุมากแล้วมีภาวะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงได้เหมือนในผู้หญิงไหมและจะรู้ได้อย่างไรว่าฮอร์โมนของเราอยู่ในภาวะปกติ อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ในปัจจุบันเราเจอกันเยอะนะครับในผู้ชายเรารู้ข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้วล่ะครับว่าผู้ชายเองไม่เหมือนผู้หญิงคือไม่มีภาวะหมดประจำเดือนคือไม่มีช่วงวัยทองนะฮะแต่เราก็เริ่มมีข้อมูลมากขึ้นครับว่าปัญหาวัยทองในผู้ชายเนี่ยมันก็เริ่มเจอมากเหมือนกันแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันมักจะไม่ใช่ปัญหาที่เป็นวัยทองจริงนะฮะเพราะกลไกการทำงานของผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันนะฮะผู้ชายเองเนี่ยฮอร์โมนเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงในแต่ละช่วงปีแต่ว่ามันจะไม่ได้ลดลงเป็นถึงศูนย์เหมือนกับผู้หญิงนะครับอย่างผู้หญิงเนี่ยอายุ50หมดประจำเดือนตัว ฮอร์โมนเพศต่างๆเนี่ยมันก็จะ drop ลงไปหมดแต่ในผู้ชายเองมันจะค่อยๆลดครับส่วนใหญ่ก็จะลดประมาณ 1-2% ในแต่ละปีแล้วก็ไปลดมากขึ้นหลังจากอายุ 40-50 ขึ้นไปนะฮะซึ่งถามว่าจุดนี้เองทำให้เกิดอาการวัยทองคล้ายๆผู้หญิงได้ไหมเกิดได้ครับแต่มักจะเป็นปัจจัยทางการใช้ชีวิตมากกว่าอย่างเช่นอาหารกินไม่ค่อยดีนะครับมีภาวะโรคอ้วนโภชนาการไม่ดีมีโรคเบาหวานมีโรคหัวใจนะกลุ่มแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของวัยทองเทียมได้นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆครับอย่างเช่นดื่มเหล้าหนักสูบบุหรี่หนักนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยเวลาเราแก้ปัญหาตรงนี้ในผู้ชายที่เริ่มมีอาการ คล้ายๆกับวัยทองเนี่ยมีอาการแบบอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดง่ายบางทีมีร้อนๆวูบๆวาบๆได้เหมือนกันนะครับแบบนี้เองปรับพฤติกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหลายเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ส่วนถ้าเกิดว่าปรับทั้งหมดแล้วหรือว่า ไม่แน่ใจว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเนี่ยปัจจุบันเราก็สามารถตรวจระดับฮอร์โมนเพศชายได้ครับบางทีมันมีโรคซ่อนอยู่หรืออาจจะเป็นโรคที่เป็นฮอร์โมนต่ำจริงๆเนี่ยบางทีถ้าเราดูแลรักษาแล้วสามารถที่จะตรวจระดับตรงนี้ได้เนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยไกด์ได้ครับว่าควรจะเริ่มต้นรักษาแบบไหนหรืออย่างน้อยก็ไปเช็คดูว่ามันมีสาเหตุที่ซ่อนอยู่หรือเปล่า ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคำถามครับหากมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีข้อมูลอะไรต่างๆที่อยากจะให้เราช่วยไขคำตอบให้นะครับก็สามารถติดต่อมาในช่องทางของโรงพยาบาลได้ทุกช่องทางเลยนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับขอบคุณครับ